ไฟฟ้าเบื้องต้นคุณเองก็เป็นช่างที่บ้านได้สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับนะ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับ ยังไม่จบครับเรามาต่อกันเรื่องของไดโอดนะครับ มาวันนี้จะมาต่อใช้งานไดโอดนะครับ ทำการ บายพาสนะครับ นะฮะ ส่วนตัวประกอบที่เพิ่มเติมมาก็มีนี่ครับ capacitor นะครับ capacitor หรือเรียกว่า cap นะครับ capacitor ก็มีหลายแบบนะครับ มีหลายแบบหลายชนิดครับแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องต่อไปนะครับ ในคลิปต่อไปจะมาคุยกันเรื่อง C นะครับนี่ตัวย่อว่า C นะครับคือ capacitor นะครับวันนี้เรามาต่อวงจรครับเนื่องจากการ ต่อวงจร bridge นะครับเรียงกระแสเรียบร้อยมาแล้วนะครับ ถ้าเราจะเอาไปชาร์จ กับหม้อแบตนะครับ ก็ยังชาร์จได้นะก็จะเต็มเร็วนะครับเพราะไฟกระแสที่ผ่านมานี้ ยังไม่เรียบนะครับ ไฟเรียบยังไงต้องใช้ scope meter นะครับ ออสซิลโลสโคปนะครับ ออสซิลโลสโคปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเพื่อวัด รูปคลื่นสัญญาณนะครับว่าไฟ เรียงกระแสได้ตรงได้เรียบแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าไฟ ไม่เรียบมากก็จะชาร์จแบตได้เต็มเร็วนะครับถ้าเรียบมากๆก็ ชาร์จแบตได้เต็มช้านั่นเองนะครับ นะแต่ถ้าไปใช้วงจรกับอิเล็กทรอนิกส์ ทั่วไปนะครับต้องให้ไฟกระแสที่มีความเรียบมากๆนะครับประสิทธิภาพการทำงานจะได้ ถูกต้องความแม่นยำสูงมีคุณภาพนั่นเองนะครับ นะครับ อันนี้เป็น capacitor นะหรือ C เรียกย่อๆว่า C นะครับ25 โวลต์นะครับ 2,200 ไมโครนะครับนะเราจะมาต่อ เพื่อจะ เรียงกระแสให้เรียบขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ต่อกันแบบนี้เลย นะครับเป็นการทดลองเฉยๆนะครับนะ แยกกันก่อนนี่ครับ แล้วก็จะมีไดโอดนะครับนี่ฮะ ไดโอด หนึ่งตัวทำการเตรียมไว้เรียบร้อยละนี่ครับ ทางไฟเข้าเป็นขั้วบวกนะครับก็จะออกมาครั้งนี้ นะครับมาฝั่งนี้ก็จะได้ขั้วบวกเหมือนเดิมแต่ถ้าเราเอาขั้วบวกมาใส่อีกข้างหนึ่งนะครับ นะครับข้างนี้ ไฟขั้วบวก จะไม่สามารถวิ่งผ่านมาทางนี้ได้นะครับ ไฟขั้วบวกจะวิ่งได้แต่ข้างเดียวนะครับคือจากฝั่งนี้มาทางนี้นั่นเองนะครับ นี่คือหลักการทำงานของไดโอดนะครับนะ เอาละครับเสียบปลั๊กเรียบร้อย เราจะทำการวัดดู ก็ผ่าน C capping แล้วนะครับบายพัดเรียบร้อย ว่าจะได้ไฟกี่โวลต์จับได้นะครับไฟกระแสตรงจับได้ไม่ช็อตนะครับ ไม่ช็อตไม่โดดนะครับฮะ โอ้ย ตั้งย่านการวัดผิดครับเกือบ ตั้งย่านการวัดไปที่ ไฟ AC นะครับเมื่อกี้ เลยทำให้เข็มวิ่งวัดไม่รู้เรื่องนะครับ ได้ไฟสูงขึ้นมาครับ อยู่ที่22 โวลต์โอ้ทำการบายพัดนะครับ ใช้ capacitor นะครับ25 โวลต์ บายพัดมาได้ดีที่22 โวลต์นะครับนะ เอาละครับจากการวัดได้22 โวลต์นะครับ เราก็จะมาต่อ ใช้งานไดโอดนะครับนี่ฮะ ทางนี้จะทำสัญลักษณ์ไว้นะครับเป็นด้านไฟเข้าของขั้วบวกนะครับ จะออกมานี่นะครับ มาต่อใช้กับ หลอดไฟ LED นะครับนี่ฮะ หลอดไฟ LED เส้นนี้ ยาวประมาณ 2 เมตรนะครับ ยาวประมาณ 2 เมตรใช้ไฟที่16 โวลต์นะครับ ใช้ไฟที่16 12 โวลต์นะครับ ว่าไฟ 22 โวลต์มันจะทนได้ไหมครับโดยการ ผ่านไดโอดตัวนี้นะครับนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ เส้นนี้ก็ได้มาจาก กองขยะนะครับฮ่าทุกอย่างมาจากกองขยะทั้งนั้นนะครับ ใกล้กับกองขยะนะครับ หาได้ง่ายหน่อยนะครับนะ เอาละครับ มาเริ่มต่อกันเลยนะครับนี่ฮะ นี้ รับแรงไฟจากขั้วบวกนะครับใส่สีแดงไปเลย ตอนนี้เราเสียบปลั๊กอยู่นะครับมีไฟมีกระแสไฟอยู่นะฮะตอนนี้แต่เป็นไฟที่กระแสตรง ผ่านหม้อแปลงผ่าน ไดโอดบิดเรียงกระแสเราสามารถจับได้นะครับ มันจะไม่ ช็อตไม่ดูดเราแต่ก็ไม่ควรประมาทนะครับนะ นะฮะ ส่วนนี้ ไฟ อะไรเอ่ยขั้วบวกนะครับ ขั้วบวก เราจะมาต่อนะครับสายไฟ LED เข้ากับขั้วบวก นะครับ มันจะสว่างไหมนะครับนะ นี่ครับ ไฟ LED มาใกล้ๆกัน ใส่ตรงนี้เลย เอาละเป็นขดๆม้วนๆนี่แหละ ที่สำคัญอย่าให้ ขั้วโลหะช็อตกันนะครับมานะครับสว่างไหมปึ๊บโอ้ ติดครับสว่างมากเลย นี่ฮะ สว่างครับ ใช้ได้นะฮะ นี่คือการ เลี้ยงกระแสมาใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นชาร์จหม้อแบต ก็ได้นะครับให้ความแสงสว่างนะครับ มีหลอดไฟ LED นะครับที่ใช้ไฟกระแสตรงนั่นเองนะครับนะ คราวนี้ อันนี้ เราจะกลับขั้วของไดโอดนะครับ กลับขั้วของไดโอดนะครับเพื่อจะดูว่า ไดโอดมันทำงานยังไงนะครับนะ นี่ถ้าเราป้อนกระแสที่ถูกต้องก็ใช้งานได้นะครับ ไปต่อใช้งานได้อันนี้กลับขั้วก็ไดโอดนะครับ อันนี้รับแรงไฟจากขั้วบวกนะครับ ส่วนข้างนี้เป็นแรงไฟออกนะครับผมจะกลับขั้วมาอยู่ใส่มาที่นี่ฮะ จะเอาด้านหัวนะครับเป็น สีขาวเนี่ย มาต่อใส่กับไฟขั้วนี้ดูว่าไฟมันจะติดไหมนะครับนี่ฮะ เรียบร้อย ก็เหมือนเดิมครับ นี่ครับ สายบวก ต่อเข้าไป บิดแบบนี้แหละไม่มีปากคลีบนะครับ ยังไม่ได้เตรียมมานะ คราวนี้เราจะมาแตะดู นะไม่สว่างไม่ทำงานนะครับ ไม่ทำงานนี่ครับ คือการทำ แบบ เรียงกระแสของไดโอดนะครับหลักการทำงานของไดโอดจะให้กระแสไฟฟ้านะครับ ไหลได้ในทางทิศเดียวนะครับ การต่อใช้งานแบบนี้นะครับก็เป็นการ ต่อใช้งานเพื่อป้องกันการต่อผิดขั้วจากหม้อแบตนั่นเองนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเราจะได้ไม่เสียหายนะครับพอเราต่อผิดขั้วอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ทำงานนั่นเองเพราะมีไดโอดกั้นไว้นะครับนะฮะ นี่คือหลักการทำงานของไดโอดนะครับ นะฮะ ไม่สว่างนะครับ ลองอีกทีนะครับ กับขั้ว หมุนออก ต้องหาปากคีบมาหนีบ ได้สาธิตกันง่ายๆนะครับ เผื่อมาคลิปต่อไปนะครับนะ เอาละครับนี่ฮะ ทางไฟ เข้านะฮะ ตอนนี้ จึ๊บ เดิม จึ๊บสว่างฮะนี่ฮะ นี่คือหลักการทำงานของไดโอดนะครับ มีการใช้ได้หลายรูปแบบแล้วแต่นะครับ ถ้าเรามีความรู้ก็เอาไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับนะ ส่วนไดโอดมีหลายชนิดหลายแบบนะครับอีกอย่างหนึ่งเป็นซีเนอร์ไดโอดก็มีครับ ซีเนอร์ไดโอดนี่ป้องกัน ที่มีกระแสไฟฟ้าหรือโวลต์เกินนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเรื่องของไดโอดขอจบลงแค่นี้นะครับ ขอติดตามคลิปต่อไปนะครับผม นะฮะ คลิปต่อไปเราจะมาดู การทำงานของคาปาซิเตอร์นะครับ ว่าการวัดดีวัดเสียยังไงแล้วก็ใช้งานยังไงนะครับ มีประโยชน์อะไรใช้งานแบบไหนในวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับนะฮะ คือ capacitor หรือเรียกย่อๆว่า C นั่นเองนะครับนะคือตัวนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ท่านที่ดูใหม่ถ้ายังไม่กดติดตามช่วยเป็นกำลังใจช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ